เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เพื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าคลึ้มเมฆมน อ่าตอนนี้พี่บุ๋มอยู่ท้องไร่ท้องนานะคะ เป็นแสงอาทิตย์กำลังยอแสงเนาะเขาเรียกว่าอาทิตย์ยอแสงใช่ไหมคะ สวยงามมากค่ะ พี่บุ๋มเอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากเนาะ เป็นนาของคุณแม่ <laughs> นาของคุณแม่จ๋า นาของพ่อกัน อุ้ยสวยสวยอ่ะเนาะ เอ๊ะมีหน้าละเนาะ แบบเสียงก็แล้วก็หอมกลิ่นข้าว หอมจางๆ หอมเหมือนเอ่อน้ำนมข้าวอะไรอย่างเงี้ย บอกไม่ถูกค่ะ สวยมากสวยมากเนาะ เอ่อเสียดายกล้องพี่บุ๋มน่ะ คุณภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ สวยสวยสวย รู้สึกสวยจังเลย รู้สึกสวยจังเลย อ่า รู้สึกสวยจังเลยตัวเองนะ เอาภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากเนาะ อาทิตย์กำลังอัสดงเนาะ อาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ ต้นไม้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้นข้าวก็สูงมาก พี่บุ๋มตัวเตี้ย หรือข้าวต้นสูงเนาะ แต่ข้าวสูงค่ะ ข้าวคุณแม่งามมาก แล้วคุณพ่อก็จะเอาเศษอาหารแล้วก็ผลไม้ เศษผัก เศษผลไม้เนี่ยมาทิ้งให้เป็นให้เป็นปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะคะ แล้วเมื่อตอนเย็นเนี่ยมาแล้วรอบนึง คนงานกลับไปแล้วค่ะ คนงานมาเก็บหอยเชอรี่ เมื่อกี้พี่บุ๋มให้ดูแล้วเนาะ หอยเชอรี่ คิดว่าทุกคนที่ที่เป็นที่มีนา ก็จะมีบรรยากาศที่รื่นรมแบบนี้เนาะ ส่วนพี่บุ๋มน่ะนานๆมาที วันนี้มาแล้วรอบแรก คุณแม่ คุณแม่ก็จะบอกว่าไปท้ายเอาทุ่งนาบนไปงามๆเนาะ เป็นความภูมิใจเนาะ คุณแม่เป็นชาวนา เป็นชาวนาที่แบบว่า มีความสุขมากๆ อ่า ประมาณนี้ คุณแม่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทุ่งนาเนาะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำนานะ เป็นความภูมิใจนะ สวยมาก สวยมากค่ะ พี่บุ๋มขอเก็บบรรยากาศ สวยๆอย่างนี้มาฝากเพื่อนๆกันแล้วกันเนาะ สวยนะ สวยนะ นะ อันนี้ทิศตะวันตกนะคะ ทางนู้นเป็นทิศตะวันออก เหนือใต้ พี่บุ๋มก็ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆ ครีเอเตอร์มือใหม่ ตั้งใจทำเด้อ พี่บุ๋มก็ตั้งใจทำ ทำแบบไม่มีเงื่อนไข คือทำเลย ตื่นเช้าขึ้นมา ภาพนิ่งสวัสดีตอนเช้า ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วหาข้อมูลดีๆ พี่บุ๋มเชื่อว่าทุกคนน่ะมีข้อมูลดีๆมากกว่าพี่บุ๋ม เพราะพี่บุ๋มน่ะไม่ค่อยได้มีความรู้อะไรมากมาย ก็จะมาเอ่อมาบอกมามีอะไรมาแบ่งปันช่วงช่วงสองทุ่มเนาะ พี่บุ๋มไลฟ์สองทุ่ม ก็จะมาแบ่งปันเรื่องเอ่อพลังงานตัวเลข เพราะพี่บุ๋มศึกษามาด้านนั้น อย่างอื่นก็ไม่ได้เก่งอะไรไปกว่าใครหรอกค่ะ เนาะ ชีวิตก็มีปัญหา แต่ชีวิตอยู่ได้ด้วยการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ คืออยู่ในกฎในเกณฑ์ กฎแห่งศีลธรรม กฎแห่งการเป็นคนดี กฎแห่งความสำเร็จ เหมือนกันกับกฎของชุมชน กฎของ เฟซบุ๊ก ไม่ล่วงละเมิดใคร ไม่ดูหมิ่นยามเกียรติ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และไม่ไปก้าวก่ายใคร ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด อยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่ นั่นคือ กฎแห่งความสำเร็จนะคะ ขอบคุณขอบคุณ วันนี้พี่บุ๋ม เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะค่ะ อย่าทำผิดกฎนะ ไม่ว่าจะกฎหมายกฎศีลธรรม หรือกฎ Facebook กฎของชุมชน สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มขอนแก่น ส่งกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านผ่าน หกหมื่น นาทีแบบ แบบฟินๆ แบบสบายๆ ทำอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ